เตรียมเปิดตัว vivo S สิบสอง Series สิ้นเดือนนี้ ใช้ชิปตัวท็อป Dimensity หนึ่งพันสองร้อย ส่วนรุ่น Pro ให้กล้องหน้าคู่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล พร้อมกล้องหลัง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล มีชาร์จไว ห้าสิบห้า วัตต์ วันนี้ผมมีโค้ดส่วนลดจาก Shopee มาฝากทุกคนนะครับ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด หนึ่งร้อย บาท ตั้งแต่วันที่ สิบสอง เดือน สิบสอง ถึง สามสิบเอ็ด เดือน สิบสอง เลยครับ เดี๋ยวผมจะแปะโค้ดไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เข้าไปช็อปแล้วใส่โค้ดได้เลยครับ ก่อนหน้านี้ได้มีข้อมูลของ vivo S สิบสอง Series เผยมาที่ประเทศจีนบ้างแล้วนะครับ ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลสเปคออกมาเพิ่มเติมแล้วครับ โดยทาง MediaTek ผู้ผลิตชิปเซ็ตสมาร์ทโฟนรายใหญ่ ได้ออกมาประกาศว่าช่วงปลายเดือนนี้จะมีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ ที่ได้ใช้ชิปเซ็ตตัวท็อปอย่าง Dimensity หนึ่งพันสองร้อย อีกรุ่น จากทาง vivo ซึ่งก็คือ vivo S สิบสอง Series นั่นเองครับ และระบุอีกว่าให้รอติดตามการประกาศต่างๆ จากทาง vivo อีกครั้งหนึ่งครับ คาดว่า vivo S สิบสอง Series จะเปิดตัวมาด้วยกันทั้งหมด สอง รุ่นคือ vivo S สิบสอง และ vivo S สิบสอง Pro โดยในรุ่น Pro คาดว่าจะให้กล้องหน้าคู่ที่มีเลนส์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซนเซอร์ Samsung จี เอ็น วัน และกล้อง Ultra Wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล ให้กล้องหลัง สาม ตัวที่มีเลนส์หลักความละเอียดสูงถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว ห้าสิบห้า วัตต์ มีหน้าจอขอบโค้งทั้งสองด้าน ด้วยเทคโนโลยี โอ แอล อี ดี คมชัดระดับ Full เอช ดี Plus ตอนนี้ยังไม่มีการประกาศจากทาง vivo นะครับ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ